สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC แฟนคลับพี่แมนมณีวรรณเด้อ มื้อนี้เด้อ เป็นเรื่องราวสิมาเว้าเรื่องราวของพี่แมนมณีวรรณนะคะ ได้เป็นศิลปินรับเชิญนะคะสำหรับคืนนี้นะคะ ได้มาแต่งชุดเพชร พี่น้องอยากให้เห็นเนาะ ชุดเพชรเพิ่นใส่แล้วถือว่าเพิ่นเป็นอินทรีอีสานเก่า เพิ่นเคยได้แต่งชุดนี้หมอลำ ได้ลำมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่แอดเพ็ญก็บ่เคยเห็นดอก แต่ว่าบอกว่าเพิ่นคืออินทรีอีสานเก่าเนาะ เพิ่นได้มาใส่ชุดเพชร ได้มาฮ้องหมอลำ บอกเลยว่าสุ้มเสียง โอ้ย อมตะนิรันดรอีหลี บอกเลยว่าสุดยอดความอลังการนะ เพิ่นใส่ชุดเพชรหล่อคักพี่น้องนะคะ ตรงนี้ ถือว่ามาให้ความสุขกับพ่อๆ แม่ๆ FC เต็มรูปแบบอีหลีนะคะ นี่คือความเป็นศิลปินนะคะ ความเป็นอีสาน เรียกว่าอินทรีอีสานเก่านะคะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้มาสังกัดค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเป็นที่เรียบร้อยเป็นทางการเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อว่าจ้าง จ้างการจ้างงาน เพิ่นถือว่าเป็นศิลปินเดี่ยวนะคะ ถ้าไปครบวงก็คือจะได้สะเดิดแบนด์ไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นผู้นำวงสะเดิดแบนด์ก็แล้วกันนะคะ นั่นคือเต็มวงเด้อพี่น้องเด้อ ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ ติดต่อไปทางซ้อนุชเลยทีเดียวนะคะ ตรงนี้ และที่สำคัญก็คือ เป็นเรื่องราวของการกำลังบอกว่าเป็นท้ายปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ การแต่งชุดเพชรของหมอลำนี่ก็คือของนักร้องนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการฮือฮากันพอสมควรนะคะ สาวๆ บอกเลยว่าซาวหน้าซาวหลังเลย พี่แมนเฮาหล่อคักเนาะพี่น้อง พร้อมกันนี่คือบอสโจบอกว่าสิบ่ให้น้อยหน้าเลย เพราะว่าเห็นว่าจะเป็นน้องออฟสิมาแต่งชุดเพชรสำหรับคืนที่ 29 ที่สิฮอดนี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นน้องออฟ บาดนี้ก็เลยติดต่อไปทางเสี่ยหน่อยเด้ บาดนี้เฮียหน่อย เฮียหน่อยบอกว่าเฮียหน่อยสิขอมาส่งท้ายปีเก่าเข้าดาวน์เด้อ วันที่ 31 ว่าซั่นบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อเข้าดาวน์ เฮียหน่อยบอกว่าเฮียหน่อยสิพาศิลปินที่เข้าประกวดนะคะ ที่ได้รางวัล ได้ตำแหน่งในการประกวดมาอีกหลากหลายว่าซั่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิเอามาอีกหลายผู้หลายคนพร้อมกันนี่ เฮียหน่อยเพิ่นก็สิแต่งชุดเพชรพร้อม บาดนี้บอสโจบอกว่า หุ้ย บ่ได้เด้ บ่ให้น้อยหน้า บอสโจก็สิแต่งชุดเพชรคือกันพี่น้อง ถ้าเบิ่งเลยพี่น้องเด้อ วันที่ 31 เข้าดาวน์เด้อพี่น้อง ตรงนี้บอกเลยว่ามันกันสุดๆ แน่นอนนะคะ เพิ่นสิแต่งชุดเพชรฟ้อนไว้หวานๆ เพิ่นว่านะคะ ส่วนคืนที่ผ่านมาก็คือ ให้เบิ่งพี่แม่นแต่งชุดเพชรซะก่อนเดี๋ยวต่อไปเฮาว่าคิดไว้เอากันแล้วกันว่าเฮียหน่อยนะคะ เพิ่นเคยได้การันตีไว้ว่าเพิ่นเปิด YouTube ครั้งแรกเพิ่นได้เกินหมื่นขึ้นไปเนี่ยเพิ่นสิแต่งชุดเพชรเลยแต่กับว่าท่านได้มีโอกาสเนาะพี่น้องเนาะบาดนี้ที่สุดก็คือได้30,000ภายในมือเดียวนะคิดเบิ่งเอาพี่น้องจำเป็นสิต้องแต่งชุดเพชรอย่างเต็มรูปแบบ เพิ่นก็เลยเลือกสิมาแต่งวันที่31เด้อพี่น้องเด้อเป็นการรอคอยกันมายาวนานพอสมควรแล้วนะคะ พร้อมกันนี่ก็คือบอสโจก็สิแต่งชุดเพชรคือกันว่าเอ้ยบอกเลยว่าสุดยอดเนาะบาดนี้ประชันความรอระหว่างบอสสองบอสเด้อพี่น้องเด้อบอสหน่อย บอสเฮียหน่อยกับบอสโจนะคะ ตรงนี้รอชมรอ เบิ่งความอลังการกันแล้วกันนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเรื่องเล่ามาบอกให้กันฟังประมาณนี้นะคะบ่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปไสก็สร้างบอกเลยว่าอาญะคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบอกเลยว่าแม่แต่สิวนสิเวียนไปหมองเก่าก็ยังอาญะอยู่ได้เดี๋ยวนี้แม่นบ่คะเอาจังสั่นละเด้อท่านใดที่เข้ามาก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ นะคะ กดติดตามให้กับแอดเพนนะคะหากว่าแชร์ออกไปก็พิมพ์เข้ามาเพชรแสงตะวันซื่อๆนะคะ เพชรแสงตะวันภาษาไทยภาษาอังกฤษพิมพ์คำว่า ABJ เด้อพี่น้องเด้อถ้าหากว่าท่านได้เห็นคือพิมพ์ ABJ เข้าไปนำนะคะ พิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ กดออกปั๊บเลยเด้อพี่น้องเด้อนั่นล่ะคือช่องของแอดเพนนะคะ ส่วนท้ายคลิปก็มี บอกได้ว่าพระเอกรูปหล่อที่สุดในเมืองไทยกันแล้วกันนะคะ เพิ่นบอกได้ว่าตอนนี้ติดเป็นนักร้องติดอันดับโลกไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพิ่นได้มาฝากช่องให้กับแอดเพนเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามคลิปถ่ายคลิปนำเด้อพี่น้องเด้อจังไหนเสียกะเชิญติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆสุขสุขคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย คนติดตามให้แล้ว
มาจาก เพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ